สวัสดีครับผมกับอีสานบ้านนอกครับมื้อนี้สิมาพ้อกับ ฟาร์มงัวของคุณพ่อเพ็งนะครับเนาะ ไปหาเจ้าของเพิ่นเลยครับผม งัวงามๆครับ มีงัวจากตัวครับ5ตัวป่ะครับ
หกกับตัวได้ไหม
6ตัวได้ไหมครับผม บามันครับผม เนื้อแดง สันงามครับ โอ้สวยงามครับผม ผู้ใดสนใจก็ติดต่อพ่อเพ็งได้เลยครับ ที่อากาศอำนวยครับผม ราคาถ้านั่นก็ทักเข้ามาครับ
บอกแล้วว่า250,000เบิดนี่
ครับมีอยู่
หกตัวกับตัวน้อย
6ตัวครับกับตัวน้อยครับผม
ทอดไม้ตัวหนึ่ง
เพิ่นตีราคาไว้25ครับผม 250,000นะครับ เหมาคอกครับผม
เอามาถ่ายทั้งท้ายทั้งถ้วยเพิ่นเขาเจ้าเบิ่งเลยนะ
ครับ ติดต่อพ่อเพ็งได้เลยครับ งามๆเลยครับ นี่ครับ โอ้ตัวนี้งามครับพี่น้อง อันนี้ขายเพิ่นไอ้ทับพร้อมนะครับ ผู้ใดสนใจครับเป็นพ่อพันธุ์ครับ
ปีกว่าบ้างนะ
ปีกว่าครับผม
ช่วงปีปลาย
อ๋อสองปีกว่าครับ นางงามเลยครับผม
ถ่ายทั้งขางมันเลย
นอกไง ขาตูนพี่น้อง
แข้งขางัวยังอ่อนอยู่งัวพันธุ์เป็น
โอ้งามคักขนาด ผู้ใดสนใจก็ติดต่อพ่อเพ็งนะครับผม เหมาคอกนี่ครับ250,000ครับผม
ไม่ได้จับถ่ายรูปให้เบิ่ง
ราคา ติดต่อได้ครับ ยังงามเลยครับพี่น้อง โอ้
มาคือถ่ายชุ่มนี่บ้าน นี่เป็นเมียที่
เพิ่นก็ปลูกหญ้าแทงกุล่า ไว้พร้อมครับ
กูล่าเนี่ยลูกที่
หญ้าลูซี่ครับ เนี่ยมีตัวงามครับพี่น้อง ผู้ใดสนใจก็ติดต่อพ่อเพ็งได้เลยครับ
บ่จ้างน้ำเจ้าแล้วเจ้าเอาไว้ใส่
ครับ ห้าตัวครับผมกับมีลูกพร้อมอีก หกตัวครับ250,000ครับผม ติดต่อพ่อเพ็งได้เลยครับ ที่อากาศอำนวยครับผม เดี๋ยวสิขึ้นเบอร์โทรให้นะครับพ่อเพ็งจำ มีเบอร์โทรป่ะครับ
โอ้ชื่อเบอร์โทรเจ้าของบ่ได้ ของเจ้าเด้อ
ครับผม
เดี๋ยว
ครับเดี๋ยวเพิ่นสิให้เบอร์โทรไปนะครับ ผู้ใดสนใจกะ
เบอร์โทรเจ้าลงท้ายด้วยหยัง
ครับ โทรเข้ามาเลยครับ
นี่
091
ครับ091ครับ
872
872ครับ
5763
5763ครับผมพ่อเพ็งครับ อากาศอำนวยครับผม ครับ ติดต่อได้ครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผม กับ อีสานบ้านนอกครับผม
ครับดีครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับ